ครับเรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ พ่อค้านะครับขายวิทยุนะครับสองเครื่องในราคาเครื่องละหกร้อยบาท โดยเครื่องแรกนะครับ ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเครื่องที่สองนะครับขายขาดทุนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามว่าพ่อค้านะครับ ได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ ครับผมเรามาดูกันเลยครับผมโจทย์ก็ถามว่า โจทย์ที่ครับโจทย์กำหนดมาให้ว่านะครับ กำหนดว่า ขายนะครับขายวิทยุ วิทยุไปนะครับ วิทยุสองเครื่องนะครับ เครื่องละนะครับหกร้อยบาท รวมนะครับ จะได้เท่ากับนะครับหกร้อย บวกด้วยหกร้อย และเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ครับผมเรามาดูเครื่องแรกนะครับได้กำไรนะครับเครื่องที่หนึ่งนะครับได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงครับผม หมายความว่า หมายความว่าครับราคาต้นทุนนะครับ ราคานะครับต้นทุนนะครับ ราคาต้นทุนหนึ่งร้อยบาท ขายครับ ได้ กำไรนะครับ ยี่สิบห้าบาท ครับผม แสดงว่าราคาขายนะครับ ราคาขายนะครับจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่า หมายความว่า ถ้า ราคาขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ราคา ราคานะครับต้นทุน ต้นทุนนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยบาท ถ้า ราคาขายนะครับ หกร้อยบาทนะครับ ราคาต้นทุนนะครับจะเท่ากับหกร้อยนะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อย คือราคาต้นทุน หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทราคาขายนะครับ มันก็จะเท่ากับหก หมื่นนะครับ หกหมื่นหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หกหมื่นหารหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ จะเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคาเครื่องแรกนะครับ ต่อไปเรามาดูราคาเครื่องที่สองนะครับ ราคาเครื่องที่สองนะครับ ขาดทุนนะครับ ราคาเครื่องที่สองนะครับ ขาดทุน ขาดทุนไปนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาดทุนไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ราคานะครับ ราคาต้นทุนนะครับ หนึ่งร้อยบาท ขาย ขาดทุนนะครับ ขาดทุน ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้า บาทนะครับ แสดงว่า แสดงว่าอะไรครับ ราคาขาย ราคาขาย จะเท่ากับ จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยลบยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า บาทครับ หมายความว่า ถ้า ถ้า ราคา ถ้าราคาขายนะครับ เจ็ดสิบห้า บาท ถ้าราคาขาย เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ราคา ราคานะครับ ต้นทุน ต้นทุนจะเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้า ราคา ราคาขายครับ ถ้าราคาขายเครื่องที่สองครับ หกร้อย บาท ราคาครับ ราคาต้นทุนนะครับ ต้นทุนนะครับ จะเท่ากับ หกร้อย นะครับ หกร้อย ตัวตั้งนะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ หารด้วย เจ็ดสิบห้า นะครับ คือราคาที่ขายไปนะครับ จะได้เท่ากับ จะได้เท่ากับ แปดร้อย บาทนะครับ แล้วเราจะหายังไง เราจะหาโดยการรวมนะครับ รวม ทุน รวมทุนนะครับ ของวิทยุนะครับ วิทยุ เครื่อง ที่ สอง บวกด้วยเครื่องที่หนึ่งนะครับ จะเท่ากับแปดร้อย บวกด้วยสี่ร้อยแปดสิบนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แสดงว่า แสดงว่า พ่อค้า พ่อค้า ขายวิทยุ วิทยุ สองเครื่องนะครับ สองเครื่อง ขาดทุนไปนะครับ ขาดทุน ไป เอา หนึ่ง หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบนะครับ ลบกับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ คือราคาที่เรารวมมันตั้งแต่ต้นตรงนี้นะครับ ที่เรารวมตั้งแต่ต้นตรงนี้ มาลบกัน แสดงว่าขาดทุนไป แปดสิบ บาทนะครับ แปดสิบ บาท ขาดทุนไป แปดสิบ บาทนะครับร้อยล้านครับ ขาดทุนไป แปดสิบ บาท ตอบข้อสองครับ ครับผม ต่อไปครับ มาดูกันที่ข้อสองนะครับ ข้อสองนะครับ โจทย์เขาถามว่า ตั้งราคาขายหนังสือครับ ให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาให้ลูกค้านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขายยังคงได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ครับผม งั้นเรามาดูกันเลย ครับผม โจทย์กำหนดมาให้ครับ ตั้งราคาครับ ตั้ง ราคา ขายนะครับ กำไรนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดให้ ลูกค้านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือผู้ขายนะครับ ผู้ขายนะครับ ได้กำไร เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ ครับผม เรามาดูกันเลยนะครับ หมายความว่ายังไงครับ ถ้าเขาไม่ได้กำหนด ตัว ตัวราคาตั้งมาให้นะครับ เรา จะกำหนดขึ้นมาเลยนะครับว่า ราคาขายนะครับ ราคานะครับ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนนะครับ เราของการหนังสือนะครับ หนังสือ ครับจะเท่ากับหนึ่งร้อย บาทนะครับ หมายความว่า เรามาดูความหมายของราคาที่ตั้งไว้นะครับ ความหมาย ความหมาย ราคาราคาขายนะครับที่ตั้งไว้ครับ ราคา ตั้ง ราคา ขายนะครับ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ บวกด้วย สี่สิบ นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ และลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูความหมาย นะครับ ลด ลด ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบด้วย สิบ นะครับ จะเท่ากับ เก้าสิบ นะครับ ครับผม เราจะเทียบกันง่ายๆนะครับว่า ราคาขาย ราคาขาย หารด้วย ราคา ที่ ตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ ราคาที่ตั้งไว้นะครับ ราคาขายนะครับ จะ เราจะให้เป็นตัวแปร x ไว้นะครับ ราคาขาย ราคาที่ตั้งไว้นะครับ คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ คือตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ราคาที่ตั้งไว้ จะเท่ากับ เรามาดูลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมาเทียบลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบ ตรงนี้นะครับ เก้าสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เราย้ายข้างแก้สมการนะครับ ย้ายข้างแก้สมการจะได้เท่ากับ x เท่ากับ เก้าสิบ นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เราจะตัดศูนย์ออกไปนะครับ ตัดศูนย์สองตัว ตัดศูนย์สองตัว เลยจะได้เท่ากับนะครับ เก้าคูณสิบสี่ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วเรามาดูว่า ราคานะครับที่เขาตั้งไว้ข้างต้นมันเท่าไหร่นะครับ ราคานะครับที่เขาตั้งตั้งไว้ในการ ขายหนังสือนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนี่ครับก็คือราคาที่ ผู้ขายนะครับได้กำไรครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะครับ โอเคอันนี้คือ ตัวนี้ครับ ก็คือ หนึ่งร้อย ราคาต้นทุนนะครับหนึ่งร้อยนะครับ เอามา ลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบหกนะครับ ถ้า ต้นทุนมันมาหนึ่งร้อยนะครับเราต้นทุนมันมาหนึ่งร้อยนะครับเราสามารถตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปได้ว่ายังไงครับผู้ขายครับ ผู้ขายยังคงได้กำไรอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ขาย ผู้ขาย ยังคง ได้ กำไร ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อนี้ตอบ ขอไข่นะครับผม